อันนี้ผัดอะไรครับ ผัดปูดองว่ะ
ผัดปูนาผงกะหรี่
อ๋อผัดปูนาด้วย อ่า อันนี้ปูที่ยายไปหามาใช่ไหมนี่ ก่อนที่จะเอามาแกะอย่างนี้ทำอะไรมาเนี่ยต้มบ่ อ๋อนึ่งครับนี่อ่าเป็นเมนู แบบ ชาวนานะครับนี่ เป็นอาหารอีกมื้อหนึ่งนะครับเมนูหนึ่งที่จะทานวันนี้นะครับ แล้วเอน้ำตัวนี้ใส่อะไรบ้างครับ
ผงกะหรี่
ผงกะหรี่ ชูรสน้ำปลารสดี ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอ๋อ
เครื่องปรุง
แล้วก็มี อ่า พริกไทยด้วยครับผม แล้วก็ซอสหอยนะครับ แล้วมีตำกระเทียมพริกนะครับนี่เมนู ปูนาผัดผงกะหรี่นั่นเองครับ <laughs> หน้าฝนแล้วก็ปูก็ขึ้นเยอะครับยายก็เก็บหน้าบ้านครับผม นี่ใส่นมด้วยครับอันนี้นมอะไรครับนม
นมจืด
นมจืดนะครับ โอ้โห น้ำราดเข้าไปนะครับ น้ำนี่ปรุงด้วยผงกะหรี่ น้ำปลา น้ำตาลนิดนึงนะครับ
ซอสซีอิ๊ว
ซอสซีอิ๊วซอสหอยนะครับแล้วก็ แล้วก็มี พริกไทยนะครับ
ไข่ด้วยสามฟองใส่ไปไข่ไปตีกับอันนี้
ไข่ด้วยครับมีไข่ด้วยนะครับนี่มีไข่ด้วยนะครับมีนมมีไข่นะครับ
กับผง
คนได้ที่แล้วครับตอนนี้ใส่ใบ
ตั้งโอ
ใบอะไรครับ
ตั้งโอ
หื
ใบตั้งโอ
ใบแตงโอ แล้วต้นหอมใส่ไหมเนี่ย
ใส่ก็ได้
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ
หอมใหญ่ก็ใส่ก็ได้
อ๋ออืมนี่
อันนี้ แบบบ้านๆผัดใบตั้งโอให้ มันเข้ากันนิดหน่อย
อืมผัดให้เข้ากันนิดหน่อยแล้วก็ใส่
พร้อมกินได้
พริกไทยใช่ไหม
พริกไทย
ก็เสร็จเลย
ใส่ เวลายกใส่จานก็ได้
อ่าพริกไทยเสร็จแล้ว
ปิดไฟคนให้เข้ากัน
อืม ไข่นมนะครับอุ้ยหอมนะครับพี่น้องครับอืม กินกับข้าวร้อนๆนะครับ